คอนโดใหม่ Pet Friendly แห่งแรกบนสุขสวัสดิ์ The Cuvee พระราม สาม สุขสวัสดิ์ราคาดีสุดในย่าน เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท พร้อมส่วนกลาง หกสิบ กิจกรรม วิวแม่น้ำเจ้าพระยา โหเธอฉ่ำเกิน
ที่ตั้งโครงการติดถนนใหญ่ถนนสุขสวัสดิ์หรือใครที่ใช้รถไฟฟ้าก็สามารถเดินเพียง หกร้อย เมตร ถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ สถานีราชบูรณะที่เตรียมเปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือถ้าขับรถ ห้า นาทีถึงทางพิเศษเฉลิมมหานคร สิบ นาทีถึงพระราม สาม ยี่สิบ นาทีถึง CBD สาทร ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสุดๆ ใกล้ทั้งแหล่งงานและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิบิ๊กซีที่สามารถเดินออกซอยด้านหลังเพียง ห้า นาทีถึง พร้อมตลาดสดครบวงจร วิ่งเข้าเส้นพระราม สอง มีห้างใหญ่อย่างเซ็นทรัลพระราม สอง หรือจะข้ามฝั่งไปพระราม สาม ที่มีทั้งเซ็นทรัลและเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ ถ้าเจ็บป่วยก็สามารถไปโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำใกล้ๆได้เลยค่ะ
ตัวโครงการมีทั้งหมด สามสิบเก้า ชั้น แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต พร้อมดื่มด่ำวิว สอง สะพาน สะพานภูมิพลและพระราม เก้า และปอดกรุงเทพบางกะเจ้า โดยมีห้องให้เลือกหลายแบบทั้งแบบ loft และแบบ simplex หนึ่งถึงสอง ห้องนอน มีขนาด ยี่สิบสามถึงหกสิบสี่ ตารางเมตร จะอยู่คนเดียวหรือว่าจะอยู่แบบครอบครัวก็ได้แบบสบายๆเลยค่ะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ สาม ตัวต่อยูนิต ในวงเล็บ น้ำหนักรวมไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัม ถามว่าทำไมให้เลี้ยงเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เพราะส่วนกลางของเขาทำถึงเกิน ทั้งกว้างขวางและรองรับการเลี้ยงสัตว์ได้จริง อีกทั้งยังมีกิจกรรมหลายโซนกระจายอยู่ทั่วโครงการรวม หกสิบ รายการ เรามาไล่กันทีละชั้นเลยค่ะ
ชั้นที่ หนึ่ง Forest Zone มีพื้นที่สวน Pavilion Pet Park สนามเบสบอล และสนามเด็กเล่น ชั้น เจ็ด เป็นพื้นที่ Outdoor Terrace ชั้น สิบเอ็ด เป็นโซนสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ มีทั้งสระว่ายน้ำ ห้อง Playroom theme park ของน้องหมาและน้องแมว ชั้น สิบสอง เป็น Common Zone รวม สอง ชั้นสำหรับทุก gen ชั้นล่างมีทั้งห้องสมุด Co-working Area ห้องประชุม ห้องติวหนังสือและ Harbor Land Space ชั้นบนเรียกว่าเป็นโซนของชาว Society อาทิห้อง theater คาราโอเกะ และ e-sport ไปต่อกันที่ชั้น สิบแปด เป็นโซนสาย Health and Active มีทั้ง Golf Simulation Boxing ปั่นจักรยาน วี อาร์ และ Air Hockey Table โห เรียกว่าเป็นโซนที่ชวน the gang มาเล่นได้ สนุกและยังได้สุขภาพอีกด้วยค่ะ ขึ้นไปต่อกันที่ชั้น High Zone ชั้น สามสิบ Sky Zone มีสระว่ายน้ำทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ พร้อมจากุชชี่และ daybed นั่งชิล และยังมีสระว่ายน้ำอีกที่ชั้น สามสิบแปด รวม สองสระเวอร์เกิน และต่อกันที่ชั้นบนสุด Panoramic View ชั้น สามสิบเก้า เป็นห้องฟิตเนส และพื้นที่คลับเฮาส์ อันนี้เป็นแค่กิจกรรมไฮไลท์ของแต่ละชั้นนะคะ จะมีที่ไหนมาให้เยอะขนาดนี้อีก แบบห้องของโครงการมีหลายแบบให้เลือก ซึ่งห้องตัวอย่างที่จะพาไปดูในวันนี้ เป็นแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร แบ่งพื้นที่ห้องเป็นสัดส่วน มีครัวแบบปิด ป้องกันกลิ่นรบกวน และมีพื้นที่ pantry เล็กๆ วางโต๊ะทานข้าวได้ หนึ่งถึงสอง ที่นั่ง และห้องนอนสามารถวางเตียงได้ ห้าถึงหก ฟุตได้ค่ะ อยู่คนเดียวได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น มาอบอวลในห้องเลยค่ะ
คอนโดที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย ใกล้ CBD สาทร วิวสองสะพานแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนกลางสุดอลังการและเลี้ยงสัตว์ได้ ทั้งหมดนี้ใน The Cuvee พระราม สาม สุขสวัสดิ์เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ราคาจับต้องได้แบบนี้ มันเลิศเกินนะคุณนะ เปิดให้ชมห้องตัวอย่างและจองได้แล้ววันนี้